วันนี้มาชวนอัปเดตเรื่องหุ้นๆของวัยรุ่นชาวอินเดียนะครับหลังจากที่หุ้นปรับตัวดีมาต่อเนื่องหลายปี ปัจจุบันล่าสุดลงมามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานน่ากังวลไหม ถือต่อดีหรือเปล่า หรือนี่คือจังหวะซื้อเพิ่มสรุปสั้นๆกับ Phongthorn TV ครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นอินเดียก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะจับจับจ้องจ้องดูจังหวะจะเข้าซื้อลงทุนนะแต่ว่าการปรับตัวที่ดีขึ้นมาหลายปีต่อเนื่องเนี่ยทำเอาเสียวๆว่าหุ้นจะแพงเกินไปนะครับและก็ล่าสุดเนี่ยมีการพักฐานลงมาบ้างแล้วนะครับในช่วงของการเลือกตั้งประธานาธิบดีมีทรัมป์มี tariff ก็ว่ากันไป แต่หุ้นอินเดียเนี่ยลงมาเงียบๆวันนี้มาอัปเดตกันครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร มุมมองข้างหน้าน่าลงทุนไหมนะครับแล้วก็ถือยาวๆไปได้เลยหรือเปล่าวันนี้มาหาคำตอบผมมี paper ของทั้ง Robeco แล้วก็ Franklin Templeton มาเป็นข้อมูล และก็ตบท้ายด้วยว่าถ้าจะลงทุนในกองทุนรวม หรือว่า อี ที เอฟ เนี่ยมีทางเลือกที่แตกต่างน่าสนใจยังไงบ้าง รับรองว่าฟังสั้นๆ สรุปได้คำตอบนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ต่อให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังตัดสินใจหรือกังวลกับหุ้นอินเดียที่ปรับตัวลงมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ผมมี Phongthorn TV Line Official นะครับ สามารถที่จะ add คิว อาร์ เข้าไปได้เลย เดี๋ยวรอคนขึ้นครบขบวนก่อน แล้วเราจะเริ่มอัปเดตสภาวะการลงทุนไปด้วยกันนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือรายการ The Short List ที่อัปเดต paper สั้นๆ ทุกเช้าเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาหรือจะเปิดฟังขณะขับรถไปด้วยเนี่ย ก็ยินดีเรียนเชิญที่ช่อง YouTube Leaf Capital นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับจาก Franklin กันก่อนนะครับ บอกว่า India Outlook สองพันยี่สิบห้า นะครับ Imminent Recovery นะครับ แล้วก็ Compelling Long Term Prospect นะครับ เรียกได้ว่าถ้าอ่านจากชื่อ paper แล้วบอกได้เลยว่าคำตอบก็คือซื้ออย่างเดียวนะครับ แต่เราก็ต้องดูปัจจัยการลงทุนกันด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าบอกให้ซื้อฉันก็ซื้อ บอกให้ขายก็ขายนะ เราเป็นนักลงทุนเราต้องพิจารณา เพราะมันคือเงินของเราเองนะครับ ด้านล่างนะครับสรุปมาให้แบบสาม bullet สั้นๆ เลยก็คือว่าแนวโน้มการเติบโตเชิงโครงสร้างนะครับยังคงแข็งแรง Growth Momentum จะกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ จี ดี พี ขยายตัวชะลอลงอ่านี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หุ้นช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือน เก้า เนี่ยลงมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะชะลอไหลเรื่องลงมานะครับ แต่ว่าก็นะ Phongthorn TV เราก็แนะนำก็เข้าไปถือพอร์ตแล้วนะฮะมี position อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นอินเดียนะครับเรียกว่าเป็นจังหวะแถวๆนี้เลยนะแต่ว่ามาดูกันว่าปัจจัยจะไปยังไงต่อนะครับลงมาจาก แปดจุดสอง เหลือ หกจุดหก นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงสั้นการลงทุนภาครัฐกำลังเร่งตัว และก็เปิดทางให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะลงทุนเพิ่มทำธุรกิจ แล้วก็เรียกว่าเติบโตไปพร้อมๆกับภาครัฐเลยทีเดียวนะฮะเน้นกลุ่มไหนครับ กลุ่มการบริโภค consumer นะครับดิจิทัลแล้วก็ healthcare นะครับสาม sector นี้มีเหตุผลอย่างไรนะครับแล้วสุดท้ายจะพาไปสู่การเลือกการลงทุนแบบไหนเราฟังไปพร้อมกันเลยนะฮะการบริโภคภาคเอกชนนะเป็นหัวใจหลักของการเติบโตหุ้นอินเดียเสมอมา เพราะเขามีอะไรครับประชากรเป็นพันล้านคนนะครับที่รอจะบริโภครอจะใช้บริการนะครับถ้าเติบโตก็เติบโตได้เหตุนี้แหละนะครับแต่ในช่วงปี สองพัน พันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวลงไปบ้างนะครับ สิ่งที่ Franklin เห็นก็คือว่าเริ่มมีการ pick up นะครับ เริ่มมีการเร่งตัวนะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่กลับมาแล้วนะครับสองคือเรื่อง consumer sentiment นะแบบโอ้ความมั่นใจผู้บริโภคเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากอะไรครับ การเลือกตั้งได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เสียงส่วนใหญ่กันไปนะครับกับพรรค บี เจ พี น่าจะมีความเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทิศทางน่าจะชัดเจนนะครับ การบริโภคฟื้นตัวปกติจะหลังเลือกตั้งนะครับ ตามกราฟเลยนะนะครับ ตอนนี้อาจจะชะลอซึมๆอยู่นะฮะแต่ปกติถ้าจบกันได้แล้วน่าจะไปต่อนะครับ ประกอบกับเงินเฟ้อที่กำลังชะลอตัวลง น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้แบบมีสภาพคล่องที่มากขึ้น ต้นทุนการเงินก็ค่าครองชีพเนี่ยก็ลดลงนะครับ การบริโภคน่าจะกลับมานะครับ สังเกตก็คือว่าปีงบประมาณของอินเดียนะครับจะสิ้นสุดเดือนสามนะฮะ ด้านล่างก็จะกราฟอาจจะดูแล้วจังหวะแปลกๆหน่อยนะ ไม่ได้ต้นปีสิ้นปีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนไทยเนาะเราก็ไม่ได้จบสิ้นปีนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะค่อยๆ ฟื้นตัวได้หลังจากที่เลือกตั้งเดินทางแล้วก็เข้ามาเริ่มดำเนินนโยบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Consumer กำลังมา Sentiment กำลังมานะครับ ไปกันต่อเรื่องว่าเรียก earning growth หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาหุ้นมันลงแล้ว earnings จากตรงนี้แล้วก็อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็บอกว่าจบสิ้นเดือนมีนาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นไอปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยงบการเงินของบริษัทเนี่ยจะถ้าบอกว่าปี ยี่สิบห้า เนี่ยคือจบเอ่อสองพันยี่สิบสี่ มาจบสิ้นเอ่อมีนา ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมา สิบสอง เดือนย้อนหลังเนี่ยจะพบว่าพอเติบโตได้ประมาณหนึ่งนะฮะคือประมาณ เก้าจุดหก แต่เรียกได้ว่าชะลอตัวลงมาจากช่วงในอดีตอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะมองแล้วว่าหุ้นอินเดียตอนนี้ดูทรงจะแพงเกินไปนะครับ แต่สิ่งที่ Franklin ชี้ให้เห็นก็คือว่าในปีงบประมาณหน้านะตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปเนี่ย สิบสอง เดือนนะครับ อี พี เอส growth นะครับจะเติบโตได้ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่ากลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก เก้าจุดหก นะอันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะครับเงินเฟ้อชะลอไปลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดโอกาสให้ทางธนาคารกลางสามารถที่จะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมกระตุ้นเศรษฐกิจได้มีแผนอะไรครับออกนโยบายการลดภาษีเพิ่มรายได้นะครับให้กับชนชั้นกลางมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายแหละแล้วก็เน้นไปที่บางกลุ่มที่เป็นผู้หญิงซะด้วยนะครับเรียกได้ว่าพอสามอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้แรงบริโภคน่าจะฟื้นได้อีกนะครับแหมน่าจะมีนโยบายแบบนี้สำหรับเมืองไทยบ้างนะลดภาษีให้ฉันหน่อยนะนะครับเพิ่มรายได้ให้ฉันนิดนึงนะจะได้เข้าไปช่วยซื้อหุ้นไทยนะครับด้านล่างนะครับ จี ดี พี หน้าตาเป็นยังไงครับถ้าบอกว่าเรียกว่าเอาเขาไม่ลงนะสำหรับถ้าเทียบกับประเทศกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับสีน้ำเงินเข้มเนาะนะครับกลุ่มที่สองก็ emerging market นะครับสีเขียวอ่อนๆตรงนี้แล้วก็อินเดียอย่างเดียวเลยก็คือสีส้มนะครับบอกว่าถ้าเทียบเป็นเชิง absolute value แล้วเนี่ยบอกว่าโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่เรื่อยๆยาวไปจนถึงปีประมาณ สองพันยี่สิบเก้า นะครับจากตรงนี้ประมาณ สี่ ปีเอาไม่ลงจริงๆแล้วก็ผลของ tariff ถามว่าเป็นความเสี่ยงไหมคุณทรัมป์เข้ามานะครับตั้งแต่มกรานี้เป็นต้นไปเนี่ย tariff กับอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่จัดการได้นะครับเพราะเดิมทีเองเนี่ยก็ได้เปรียบทางดุลการค้าไม่ได้เยอะมากเท่ากับประเทศเกาหลีเวียดนามจีนนะครับหรือว่ากลุ่มประเทศไทยเองเราก็โดนไปด้วยนะฮะแต่ว่ากลุ่มอินเดียเนี่ยสินค้าหลักที่เขาส่งออกเป็นเรื่องของยากับโลหะมีค่านะครับซึ่งสองสินค้าเนี่ยเป็นแบบ price ไม่ค่อย elastic เท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะ ต่อให้ราคาขึ้นสักนิดสักหน่อยเนี่ย คนซื้อก็ยังซื้อต้องซื้ออยู่เพราะว่าเน้นที่คุณภาพกับความน่าเชื่อถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นอินเดียส่งออกหลักนะครับ สิบ กับ สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นยากับโลหะมีค่า ซึ่งต่อให้มีเงินเฟ้อ ต่อให้มี tariff ต่อให้มีกำแพงภาษีเนี่ย demand ในการที่จะสั่งซื้อจากอินเดียก็ไม่น่าจะสะเทือนขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การเมืองนิ่งหลังจากที่ บี เจ พี เข้ามาน่าจะทำให้ จี ดี พี ตรงนี้น่าจะยังเป็นไปได้ หลังจากความเสี่ยงเรื่องทรัมป์กับเรื่องการเมืองผ่านไปแล้วนะครับ ดูเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆนะครับ จากตรงนี้ไปประมาณ สี่ ปีเนี่ยจะพบว่าเขาเติบโตได้ประมาณยังไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ดีนะฮะและ emerging นะครับรวมจีนเนาะนะครับรวมแบบว่ากลุ่มประเทศกำลังตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็ประมาณ สี่ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเรียกได้ว่าดูปัจจัยพื้นฐานมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ตลาดหุ้นไปต่อได้เนี่ยอินเดียก็เป็นตลาดต้นๆที่จะเป็นตัวเลือกของนักลงทุนนะครับไปกันต่อก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของปี สองพันยี่สิบเก้า ถ้าอยากได้ จี ดี พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ถอยทันเนอะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชากรขยายตัวต่ออันนี้เป็นข้อดีของอินเดียนะเป็นว่าเป็นแบบสูตรไม้ตายเลยนะฮะว่าจากพันกว่าล้านคนก็จะโตอีกสี่ร้อยล้านคนนะครับกลุ่มคนรวยนะฮะโตอย่างเดียวไม่พอนะครับยังจะรวยขึ้นด้วยนะครับกลุ่มชนชั้นบนเนี่ยที่มีความมั่งคั่งสูงจะขยายตัวถึงสามเท่านะครับอายุเฉลี่ยก็ยังต่ำยังทำงานได้อีกนานนะครับยังสามารถที่จะเอาเงินเดือนเนี่ยมาใช้จ่ายซื้อสินค้าพรีเมียมสินค้าพรีเมียมนะครับเรียกได้ว่ากลุ่มนี้มีแนวโน้มจะเติบโตเรื่องของ earnings growth นะครับประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม ต่อปีเลยทีเดียวครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก อีกสองปีจากนี้กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆนะครับกลุ่มด้านล่างนะครับเป็นดิจิตอลนะนะครับกลุ่มแรกก็คือ consumer นะกลุ่มบริโภคนะครับคนกำลังเยอะขึ้นคนกำลังจะรวยขึ้นนะครับกลุ่มผู้สินค้าบริโภคไปก่อนแน่นอนนะฮะกลุ่มที่สองเป็นดิจิตอลนะนะครับเป็นตัวหลักที่ขับเคลื่อนเม็ดเงินลงทุนหรือว่าการเติบโตของอินเดียในช่วงที่ผ่านมาอยู่พอสมควรมาหลายปีนะครับก็ได้ทุกกลุ่มนะฮะเพราะว่าเขาก็มีเป็นประชากรก็มีความถนัดเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของ coding programming อยู่แล้วนะฮะประกอบกับจำนวนก็เยอะด้วยค่าแรงก็ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเข้าใจวัฒนธรรมทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกนะครับก็เลยเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าได้ประโยชน์จากเทรนด์นวัตกรรมพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าได้ตั้งแต่ infrastructure นะโครงสร้างพื้นฐานนะครับยาวไปจนถึงระบบ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามาในช่วงปีนี้ปีหน้าด้วยนะฮะเรียกได้ว่าอินเดียเนี่ยเตรียมตัวไว้แล้วนะครับว่าเทรนด์นี้มาแน่นะครับ automation นะครับ manufacturing advanced ทั้งหลายแหล่นะฮะก็ได้ประโยชน์กันไปเต็มๆกับดิจิทัลแล้วก็สุดท้ายเรื่องของ healthcare นะครับบอกว่าประชากรต้องมาพร้อมเลยฮะการเจ็บป่วยนะการเจ็บป่วยนะครับจะเห็นว่าด้านขวามือนะครับว่าจำนวนเตียงต่อประชากรนะครับหมื่นคนเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะฮะถ้าเป็นรัสเซียเนี่ยคือหมื่นคนจะมีเตียงสำรองไว้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเตียงนะฮะเฉลี่ยทั่วโลกประมาณยี่สิบแปดแต่ของอินเดียเนี่ยต่ำลงไปถึงสิบหกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ถ้าเกิดว่าจะขยายจะขยับจะมี ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับ healthcare เข้ามาเนี่ยก็มีคนรอใช้อีกเยอะนะครับทั้งในแง่ทั้งในแง่ของจำนวน และก็คุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมว่าไม่ได้มีแต่จำนวนอย่างเดียวนะที่ไม่พอด้านบนนะคนกำลังรวยขึ้นมีความมั่งคั่งมากขึ้น ก็อยากได้คุณภาพ อยากได้ระบบมาตรฐานของเอ่อเรื่องของสุขสาธารณสุขที่ดีขึ้นไปด้วยนะครับโรงพยาบาลแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็แอบบินมาใช้ประเทศบ้านเรานะครับที่หมอเก่งๆการดูแลดีๆนะครับแต่บ้านเขาเนี่ยยังค่อนข้าง underserved ยังค่อนข้างขาดแคลนอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น healthcare น่าจะมีการเติบโตของงบกำไรเนี่ยอีกประมาณเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง สอง ปีข้างหน้า ไม่แพ้กับกลุ่มคอน sumer เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพสรุปนะ ที่บอกได้เลยว่า Franklin เนี่ยตีตาบอกว่าลงมาก็คือซื้ออย่างเดียวนะครับ ไปดูครับ cross check กับทางของ Robeco หน่อยว่าเขาเห็นตรงกันไหมนะครับ สิ่งที่ Robeco บอกก็สาม bullet นะครับ อินเดียน่าจะเป็นไปได้ที่จะ outperform ตลาด emerging market จากตรงนี้ไปเป็นปีที่ ห้า นะครับ หลังจากด้านล่างนะฮะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ นะครับ หุ้นอินเดียชนะหุ้น Emerging Market Index โดยรวมมา สี่ ปีแล้ว ขึ้นก็ขึ้นเยอะกว่านะครับ ลงก็ลงน้อยกว่า แล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ Macro Indicator นะครับ ปัจจัยทางเชิงมหภาคเนี่ย น่าจะคงทรงๆ มีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินลงทุนจากภาครัฐ จากภาคเอกชน เพิ่มเติมทำให้มีการฟื้นตัวนะ สุดท้ายก็คือเรื่องของอันนี้เพิ่มเติมจากทาง Franklin นะ บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็มีความสมบูรณ์มากด้วย แต่สมบูรณ์แง่ไหน สองแง่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ความเสี่ยงคืออะไรฮะ สรุปให้เลยเพราะว่า Franklin นี่ไม่ได้พูดถึงความเสี่ยงนะ แต่ Robeco บอกว่าความเสี่ยงของอินเดียถ้าจะลงตรงนี้ก็คือดอลลาร์แข็งค่าต่อ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าต่อจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณทรัมป์เนี่ยเรียกได้ว่าเงินอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น emerging market เนี่ยก็อยู่ในโหมดก็จะอยู่ในโหมดอ่อนค่านะครับแน่นอนว่าการลงทุนเนาะเราก็ไม่อยากให้เวลาเราไปลงทุนแล้วค่าเงินของเอ่อของสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยมันอยู่ในโหมดอ่อนค่า เพราะจะทำให้เราได้ผลตอบแทนไม่เต็มเน็ตเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเผลอๆจะขาดทุนซะด้วยซ้ำนะครับเราอยู่ในสินทรัพย์ไหนนะเราก็อยากให้สกุลนั้นแข็งค่านะครับอันนี้เป็นหลักแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าดอลลาร์แข็งรูปีจะอ่อนนะรูปีอ่อนสินทรัพย์ในอินเดียก็ดูไม่น่าสนใจและมีปัจจัยสนับสนุนน้อยลงนะนะครับเงินไหลเข้าอาจจะน้อยลง ดอกเบี้ย ยู เอส อยู่สูงอีกนานอันนี้แน่นอนก็จะดูดเงินลงทุนไปอยู่กับ ยู เอส ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำให้การดำเนินนโยบายการเงินของประเทศที่เหลือก็ลำบากขึ้นด้วยนะครับและก็สุดท้าย tariff ต่ออินเดียและประเทศอื่นๆ โดยตรงสำหรับอินเดียเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ากระทำมากๆต่อประเทศอื่นๆเนี่ยเผลอๆจะเป็นปัจจัยดีนะเพราะว่าถ้าเกิดประเทศอื่นส่งเข้าไปสหรัฐนะส่งสินค้าส่งบริการเข้าไปสหรัฐเนี่ยแล้วปรากฏว่าโดน tariff โดนภาษีราคาแพงขึ้น แต่อินเดียโดนน้อยหน่อยนะครับน่าจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สรุปความเสี่ยงจาก Robeco นะฮะไปดูกันต่อนะครับอินเดียมีแรงซื้อนะครับบอกว่าถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมตลาดอินเดียดูทรงจะดีจังเลยดีต่อเนื่องนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะอะไรฮะด้านบนบอกว่า การซื้อจากรายย่อยในประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องผ่านระบบอัตโนมัตินะเรียกได้ว่าภาคบังคับนะครับ เอส ไอ พี Systematic Investment Program นะครับที่อาจจะแบบถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือน แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ บ้านเราเนาะที่แบบว่าให้คน contribute ดูแลตัวเองลงทุนนะครับผ่านตัวกลางอย่างบลจบลอย่างนี้เป็นต้นนะครับเงินก็จะไหลจากฝั่งที่เป็นเงินออมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ทั่วๆไปเช่นอสังหานะครับหรือการเก็งกำไรอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ตลาดทุนที่เป็นระบบมากขึ้นผ่านหุ้นและก็ผ่านกองทุนรวมนะครับอันนี้อินเดียก็ได้ขึ้นชื่อมาตลอดนะครับว่าตรงเนี้ยทำได้ดีนะทำให้เวลาหุ้นลงทีไรเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินจากกองทุนเหล่านี้มา support ไว้นะครับช่วยเสริมสภาพคล่องลดความผันผวนนะครับแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงจากภายนอกเนี่ยก็จะมีผลกระทบน้อยลงนะเพราะมีเงินคนในประเทศจำนวนมากนะเป็นพันล้านคนกำลัง contribute กำลังใส่เข้าไปในกองทุนแล้วก็หนุนหุ้นตัวเองนะครับฟังไปฟังมาสาม bullet นี้ก็อยากให้เกิดกับหุ้นไทยเช่นเดียวกันนะเราขอเพียงแค่มี เอส ไอ พี นะเอาจริงๆแล้วผมก็เข้าไปประชุมกับสมาคมบลจอยู่เหมือนกันนะครับทางสำนักงานท่านเองก็บอกว่าเฮ้ยอยากจะให้มีการดีไซน์ระบบนี้ออกมานะครับไม่แน่เราอาจจะเห็นข่าวดีเร็วๆนี้ไม่ช่วงปีนี้ก็อาจจะในช่วงชีวิตเราก็พอเป็นไปได้นะนะครับหลังจากที่ เอส เอส เอฟ หมดอายุไปนะฮะเดี๋ยวรอดูกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีโปรแกรมอะไรออกมาช่วยชนชั้นกลางช่วยมนุษย์เงินเดือนในทางอ้อมก็คือช่วยตลาดทุนตลาดหุ้นให้มีเสถียรภาพและก็สภาพคล่องที่สูงขึ้นนะครับอ่ะมาดูด้านล่างครับข้อปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นอินเดียมีความสมบูรณ์เพิ่มเติมก็คือหุ้นเข้า ไอ พี โอ มากขึ้นนะครับแน่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะอาจจะมีชะลอตัวไปนิดนึงนะครับช่วงหลังโควิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาเข้าตลาดอีกแล้วถามว่ามันดียังไงคือพอตลาดหุ้นมันมีจำนวนหุ้นน้อยตัวเนาะแบบว่าไม่ได้มีดาราหน้าใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าจะขึ้นเนี่ยมันทำให้บางกลุ่มบางตัวบาง sector เนี่ยร้อนแรงกระจุกตัวจนเกินไปนะครับคุ้นๆไหมเหมือนใน ยู เอส ไหมฮะคุ้นๆไหมแต่พอมีหุ้นใหม่ๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนะในหุ้นในอินเดียเนี่ยเข้ามาก็จะเป็นตัวใหญ่ๆมี sector ที่แตกต่างแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับทำให้เม็ดเงินเนี่ยสามารถที่จะมีทางเลือกกระจายการลงทุนแล้วก็บริหารความเสี่ยงได้มากขึ้นประกอบกันถ้ามีหุ้นใหม่เข้ามาเนาะ market cap ของตลาดก็เพิ่มขึ้นสภาพคล่องก็สามารถไหลเข้าได้นะครับก็เป็นเหตุให้เงินนอกเงินในสามารถสนับสนุนตลาดทุนตลาดหุ้นของอินเดียต่อไปได้นะครับมีหุ้นจำนวนดีๆมีตัวใหม่ๆเข้ามามากขึ้นก็ทำให้ตลาดสมบูรณ์มากขึ้นนะครับโดยสุดท้ายนะครับทาง Robeco ก็ตบท้ายว่าการลงทุนในหุ้นอินเดียจากตรงนี้ไปเนี่ยน่าจะยังคงเป็นลักษณะของสไตล์เดิมเนาะที่ได้ผลตอบแทนดีเรื่อยมานะก็คือเป็นลักษณะของกลยุทธ์ที่เป็น bottom up แล้วก็เป็น active investment เป็นหลักเพราะอะไรครับตลาด emerging market อย่างอินเดียเนี่ยมีหุ้นจำนวนที่แบบว่าจำนวนมากเหลือเกินที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กที่ยังไม่ถูก cover ยังไม่ได้ถูกค้นพบยังไม่ได้ถูกออกบทวิเคราะห์โดยนักวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่นะครับทำให้ยังมีเพชรในตม สามารถเลือกลงทุนแล้วก็เติบโตไปกับเศรษฐกิจอินเดียกับการบริโภคนะเรื่องของดิจิทัลแล้วก็ healthcare ได้อยู่อีกพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลงแบบ active น่าจะดีกว่าสอง paper เรียกว่าสรุปไปแล้วเนี่ยออกทรงแบบว่าชื่นมื่นนะฮะปัจจัยเสี่ยงมีอยู่เล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่เป็นจากภายนอก ภายในเขาเองค่อนข้างแข็งแรงแล้ว sector ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเนี่ยก็สาม sector หลักที่ว่ากันไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยเพิ่มเติมอยากจะได้ข้อมูลอยากจะถามเนี่ยสามารถเข้าไปช่องทาง Open Chat ของ Phongthorn TV ได้นะครับ ที่ คิว อาร์ ด้านซ้ายนี้เลยมีเพื่อนๆ รอคุยรอช่วยตอบคำถาม แม้จะปลอบประโลมในยามที่ตลาดลงแบบนี้ก็ตามนะครับเราไปคุยเพื่อยืนอยู่ในตลาดถือการลงทุนให้ได้นานๆกันนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับกับว่าเราจะลงทุนอะไรกันดีนะฮะการลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าแวะไปดู เจ พี Morgan Guide to Market ล่าสุดนิดนึงนะหุ้นอินเดียนะครับก็ต้องยอมรับว่าแพงที่สุดในกลุ่มนะครับถ้าดู อี เอ็ม Price to Book นะฮะที่เป็นเครื่องมือที่บอกเอ่อ valuation ได้ค่อนข้างนิ่งกว่านะนะครับเพราะ earnings อาจจะมีความแบบผันผวนพอสมควรนะครับแต่ถ้า price to book เนี่ยใช้กับ emerging market ก็มองได้อีกแง่หนึ่งนะครับปรากฏว่าหุ้นอินเดียอยู่ตรงกลางครับที่ดูทรงแล้วจะแอบแพงกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆใน emerging market อย่างบราซิล จีนนะครับ Korea เม็กซิโกเหล่านี้เป็นต้นนะฮะอ๋อมีไต้หวันแพงไปอีกอันนึงแน่นอนนะแน่นอนนะฮะเซมิคอนดักเตอร์นะครับแต่อินเดียเนี่ยแพงรวมๆแพง consumer แพงดิจิตอลนะฮะส่วนด้านซ้ายมือนะครับเป็นโดยรวมนะครับปรากฏว่าตอนนี้ถ้า emerging โดยรวมๆก็อยู่ประมาณค่าเฉลี่ยนะครับยังไม่ได้แพงจนเกินไปนะฮะหุ้นที่แพงมันก็มีเหตุผล หุ้นที่ถูกเขาก็มีเหตุผลนะครับอย่างเช่นจีนเป็นต้นนะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะก็เหตุผลที่ว่านะครับสูตรโกงของอินเดียนะครับสามสหายนะฮะสามเสาหลักของการเติบโตเลยก็คือประชากรขยายครับ urbanization นะครับคือการกระจายตัวไปไปชานเมืองไปชนบทพัฒนาสาธารณูปโภค พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับให้คนที่อยู่นอกเมือง ให้คนที่ไม่เคยเข้าถึงเนี่ยสามารถเข้าถึง เช่นไฟฟ้าประปาการเดินทางโทรคมนาคมนะครับรวมไปถึงเรื่องของ financial service ธุรกิจบริการการเงินด้วยนะครับ urbanization ยังรออยู่อีกเยอะนะฮะเรียกได้ว่าอินเดียเนี่ยเป็นตัววงใหญ่ๆเลยจำนวนคนก็เยอะและ urbanization rate นะครับการที่แบบว่าเป็นเมืองหลวงนะกับเป็นชนบทเนี่ยก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากนะครับและก็สุดท้ายคือเรื่องของดิจิทัลนะครับซึ่งอินเดียปูทางไว้รออยู่แล้ว สาม สหายนี้สูตรโกงอินเดีย ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่า สาม อย่างนี้ไปต่อก็น่าจะทำให้การลงทุนในอินเดียอย่างน้อยเราก็กังวลน้อยลงนะครับขวามือนะฮะเรียกได้ว่า จี ดี พี เนี่ยยังมี room to go อยู่พอสมควรนะครับอินเดียกับสีน้ำเงินด้านล่างเจริญรอยตามจีนไปได้หรือเปล่านะครับในภาวะที่ประเทศมหาอำนาจที่เป็น advanced economy ทั้งหลายเนี่ยกำลังเสีย market share ในเรื่องของ จี ดี พี growth ระดับโลกให้กับประเทศ emerging market อย่างจีนแล้วก็อินเดียอยู่เรื่อยๆนะครับเอาใจช่วยนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าก็มีถืออยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ผม ดี ซี เอ เรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่ได้แบบซื้อเข้าไปปักเดียวแล้วกักเก็งกำไรนะครับมองว่าเป็นการเติบโตระยะกลางถึงยาว แล้วก็เน้นเพิ่มเงินลงทุนเรื่อยๆนะครับถ้าเติบโตระยะยาวไปกันได้ ก็น่าจะกำไรได้ทั้งก้อน ไม่ได้ห่วงระยะสั้นสักเท่าไหร่นะครับไปกันต่อครับ อี ที เอฟ มีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ ใครมีบัญชีหุ้นนะครับอยากจะลงทุนตรงไปที่ อี ที เอฟ รายตัวเนี่ยมองไปที่อินเดียไม่อยากเลือกเองผมสรุปมาให้ ห้า ตัวแบบสั้นๆนะครับก็คือถ้าอยากกระจายนะอยากได้ Index อยากถือแบบ Passive นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวไป อินด้าครับถ้าอยากกระจุกตัวหน่อยนะครับเป็นอินดี้นะฮะห้าสิบ ตัวเลยย่อลงมา หนึ่งในสามนะครับอยากไปสายบริโภคหุ้นที่เป็นกลุ่มเติบโตใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้น consumer เป็นหลักนะครับถ้าดูผลตอบแทน สาม ปีนะจะพบว่า INCO นะครับ Columbia India Consumer อี ที เอฟ เนี่ยผลตอบแทนดีที่สุดเฉลี่ย สาม ปีนะครับเอ่อเรียกได้ว่าถ้าเชื่อธีมที่หนึ่งนะ Consumer ไป INCO ครับ อันที่ สอง ผู้นำเติบโตนะฮะพอจะอยากได้ทั้ง สาม กลุ่ม แต่ว่าไม่อยากได้ Index อยากได้แบบ Active นิดนึงนะฮะไป GLIN นะฮะ Growth Leader India นะครับ จี แอล ไอ เอ็น นะฮะว่าคัดเลือกแต่กลุ่มที่เป็นสาย Growth เข้ามานะครับตัดกลุ่ม Value ออกไปนะตัดกลุ่มโตช้าๆออกไปนะครับแน่นอนก็จะมีความผันผวนมากกว่ากลุ่มที่กระจายตัวอย่าง อินด้าหรืออินดี้เป็นต้นนะครับด้านสุดล่างสุดนะครับเป็น DGIN นะฮะ Digital India นะครับสายดิจิตอลนะครับเรียกได้ว่า สาม ปีเนี่ยยังไม่เกิดนะแต่เท่าที่ผมดูนะครับในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าผลตอบแทนค่อนข้างดีทีเดียวนะครับไปสายดิจิตอลฮะอันนี้ก็คือธีมที่สามนะคือเรื่องของดิจิตอลนะครับแต่ถ้าอยากเพื่อนๆอยากได้ healthcare เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอินดี้มากกว่านะครับหรือว่าไปอินด้าเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดิจิตอล healthcare แล้วก็บริโภคนะครับอันนี้คือ อี ที เอฟ แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเคยอัปเดตกันไปแล้วรอบหนึ่งนะนะครับตอนที่รีวิวกองทุนทั้งหลายแหละเป็น สิบ กองนะสิบห้า กองนะฮะลองกลับไปย้อนดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้แบบเร็วๆว่ากองไหน Passive Active ลงที่ไหนนะครับแต่อย่าลืมเช็คข้อมูลปัจจุบันด้วยนะครับว่าเออเขาเปลี่ยนแปลงกองแม่ Master Fund อะไรยังไงแล้วหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเท่าที่เช็คข่าวดูนะครับแต่ดูผลตอบแทนล่าสุดเนี่ยพบว่าอะไรครับกองที่เป็น Active ชนะกองที่เป็น Passive อยู่พอสมควรนะครับและสองกองที่มาดีเลยนะมาเด่นก็คือของ Tisco กับของบลจ.กรุงไทยนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นสาย Active เหมือนกันแต่ผลตอบแทนไม่ค่อยนำพาเท่าไหร่ส่วนหนึ่งอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่ากองอื่นๆนิดหนึ่งนะฮะก็คือของ Asset Plus นะครับอยู่ด้านล่างตรงกลางเป็น Index นะครับด้านบนเป็น Active ที่เกาะเกาะล้อๆกันมานะครับก็แน่นอนว่ากลุ่มที่ผลตอบแทนดีในช่วงที่ผ่านมาของหุ้นอินเดียก็คือกลุ่ม Consumer นะครับกลุ่ม Small Cap นะฮะแล้วก็กลุ่มที่เป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นถ้าลงแบบ Index รวมๆเนี่ยอาจจะแพ้กลุ่มที่เป็นลักษณะของ Active Investment Active Selection ได้นะครับสรุปภาพรวมของการลงทุนอินเดียปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับบอกได้ว่าค่อนข้างสดใสทีเดียวปัจจัยเสี่ยงช่วงสั้นก็มีจากการที่เดินนโยบายของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะฮะแต่ปัจจัยพื้นฐานของเขาไม่ว่าจะเป็นประชากรการขยายตัวของเมืองนะครับแล้วก็ Digitalization นะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ถ้าเพื่อนๆลงทุนด้วย จี ดี พี ลงทุนด้วยอัตราการเติบโตของหุ้นในกลุ่มที่น่าสนใจผมว่าอินเดียก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าจะมีไว้ในพอร์ตไม่แพ้กับกลุ่มที่เป็นสหรัฐหรือว่านวัตกรรมทีเดียวนะครับมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็แชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจหรือกังวลกับหุ้นอินเดียที่ปรับตัวลงมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเจอกันในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ